โอ้ เดี๋ยววันนี้จะมาปาดหมักมี่นะคะ มาดูซิจะเป็นตัวอย่างไร ไม่สนเลยมันว่าจะเอากินอย่างเดียวละ อืม เปิดผอบจะพบสีอะไร อู้ แล้วสีทำไมเป็นแบบนั้นนะ สีแบบว่า เป็นสีส้มนะคะ
ตอนนี้ก็เยอะอีกหนึ่งนะ
นี่ค่ะ โอ้ยสีมันไม่โอเค
วันนี้อยู่ลงอะไรหนึ่งนม ยัง ยังคิดอยู่หูอยู่
ไม่โอบเหรอ
เพิ่น เพิ่นนั่น เอาชื่อนี้มาพูดต้นละห้าพันเจ็ดพันมันนะ
อ่า
จะเป็นไม่อยู่พ่อว่า
เออเดี๋ยวโหมัน
ก็ พอมันเป็นมันก็โอเคแล้วต้นละหมื่นกว่า
เอาชิม ป๊อดแบบนี้นะ
ขาย ขายได้ต้นละหมื่นกว่า
มาชิมมามีค่อยแบบนี้ฟังฟังฟัง
อืมคือสีนี้
ป๊อดเขาเรียกว่าอะไรนะสายน้ำผึ้งเหรอ บอกก็
โย่ เราจิ้ม อันจิ้มไปกินไปนี่ก็ห้อนละอิ่ม อันนั้นนั่นแหละ
เอามามา เอาหน่อยหน่อยซิมซิมเนี่ย
มันยังแข็งอยู่เนาะเพื่อว่าต้องกินแข็งๆบ่
ซุกมือนี้นี่นี่เอาเอาจะต้นเนี่ย
มันต้องกินแข็งๆ ต้องบ่มบ่
ไม่ว่าแล้ว
เห็นแต่เจ้าได้รู้เขาก็เห็นของแท้
เอออย่างก็บ่ค่อยมีแต่ค่อยได้ไปเลยนะ
เอ้ย บอก เขาเรียกอะไรวะ จำปากรอบ
เขาเรียกว่าสายน้ำผึ้งหรือเปล่าตัวนี้น่ะ
เฮ็ดอัน ตำบลจัดสามยุคว่า ก็เลยได้ความ วุ่นวายอยู่จังหน่อยวันที่สี่นี้เขาละลงมาเบิ่ง น้อยไปเฮ็ดทูบีนัมเบอร์วันเฮ็ดทุกอยู่เรื่องอยู่ก็เลยมีของเขา ไอ้ยังมีเฮ็ดเอาเนาะว่ะจัดการสุขภาพนะ คือเจ้าเองที่สิ ก็รู้จักละ อัน
ป้าจนเงาะ ป้งฮะป้งฮะ
อันค่อยหายอยู่ เรื่องมันเกิดมาเพียงหมักหินมันหลาย เกิดมาเพื่อจีเกาะสรุปแหละ จักมันได้ประโยชน์ถึงเรื่องมันจะเกิดเอาเกิดเอา กูจ้างแหละประโยชน์ของมันก็ดีมากกระกระโดด
จะไม่ได้ยังมากัน
มันมา อยู่นานนะ
เอออย่างคุณ หวานเลยไม่หวาน
หวานมาก
อืมดีเด็ด
โอ้มันมีบ่หวานไม่ขาด
คันเขาเจ้าเองก็พุ่นขายเนี่ยเราเป็นไหมเด้อ ตาย
เรียกมันเกาะเต็มบุ๊
เออเออแซ่บแซ่บตัวนี้นะ เมื่อวานอยู่เจ้าไปปาร์ตี้ใช่ไหม
ยังวนหมมากเลยกับ
เดี๋ยวไปลอง ที่เป็นตา
แต่ไม่อยู่นี่
เจ้านี่ก็เป็นผู้การนะร้านวิศวกร
มันวิศวกรมาถ่ายบอก
ไปมีน้อย
อันแม่นี้นะมันคือกันเลย เอ๋มันบอก
เขาลงไง
ก้อยก้อยหอนมันน่ะ
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังมันอะไร
มาแม่กินหมดบ้านนะเด้
ล้างแอร์เลย
หอย
ที่แรกเขาไปเอ็ดเคิร์เงิน ก็ลงเป้าลงผีอยู่ข้างหลัง